ลองฉีกกินดูครับผม นี่ โอ้โห นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มี Wanyen Channel ครับผม โดยเชฟซาลีครับผม <laughs> ก็มื้อนี้เฮาก็สิมาทำหนูอบนะครับเนาะ หนูอบเป็น เฮาสิอบลมร้อนครับ มื้อนี้ใช้เป็นหม้อลมร้อนครับผม นี่ครับ เครื่องหมักเราที่ต้องหมักก่อนเนาะครับเนาะ ก็สิมีนี่ครับ รากผักชีครับ นี่รากผักชี อันนี้เป็นกระเทียมครับ แล้วก็พริกไทยเม็ดครับ ที่ตำแล้วก็หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม หนูนี่ก็เป็นหนูสนับสนุนมาจากเด่นสุพรรณบุรีครับผม เป็นฟาร์มหนูครับ คันไผสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับผม นี่ครับ ตามนี้เลยครับนี่ นี่ตัวใหญ่ สะอาดครับผม คุ้มค่าครับผม เริ่มต้นเฮาสิใส่เม็ดพริกไทยไปตำกันครับเนาะ ซองละ 10 บาทครับเนี่ย ใส่ครึ่งซองครับ ตำมาเนี่ย ต่อไปนี่นะครับ รากผักชีครับ ล้างก่อนนะครับ ต่อไปกระเทียมครับผม โอ้ พอแล้วครับ หอมปะเนี่ย ขั้นตอนนี้ก็เอาชีสบากหนังมันจักหน่อยครับผม คันเฮาบ่บากแล้วมันสิมีฟองอากาศอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวมันสิบ่กรอบครับผม นี่เราใส่สมุนไพรไปก่อนครับ ยังบ่มีน้ำปรุงนะครับเนาะ <coughs> ต่อไปเราก็สิจะเติมรสชาติให้มันเลยครับ ที่ใส่รสดีครับผม ประโยชน์ครับ นี่ครับ บ่ลืมครับผม สำหรับผมนะ เกลือหน่อยนึงครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราสิทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับผม หนูกะ เราสิเฮ็ดอุ่นก่อนนะครับ อุ่นหม้อก่อน เตรียมความพร้อมก่อนครับ ทีนี้เราสิ ตอนอุ่นนี่เราใช้ไฟแฮงก่อนครับ ใช้ไฟ 200 ครับ นี่ ใช้ 5 นาทีครับ เลยไปนิดนึงครับนี่ บ่เป็นหยังครับ <coughs> นี่เป็นวิธีการที่ให้หนูเราบ่มีความคาวครับผม เนาะ คันมันอุ่นมันนี่เลย มันก็สิไปได้เรื่อยๆ ครับ แต่ถ้าไปเริ่มอุ่น เริ่มอุ่นมันก็อาจสิคาวได้ครับ นี่หมักมาแล้วครึ่งชั่วโมงครับผม คว่ำลงครับผม เอาทางหนัง ถึกความร้อนก่อนครับ นี่ครับ นี่เราตั้งไฟไว้ที่นี่นะครับ 200 องศาครับผม กับ 40 นาทีเนาะ 30 กว่าๆ 40 นาทีนี่ครับ เนาะ พอใกล้ๆ แล้วเราค่อยมาลดไฟอีกทีนึงเนาะ เราสิเอาแบบแจ่มๆ กันแล้วแต่เราครับผม ครับผม ผ่านไป 20 นาทีแล้ว นี่ครับผม รออีกน้อยหนึ่งครับ ทีนี้ หน้าตานี่ได้การเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้สุกดีแล้วครับผม นั่นเรียบร้อย เรามาดูผลงานกันครับผม ว่าสิน่ากินปานใดครับ ปึ๊บ ว้าว ครับผม หนูอบหม้อลมร้อนของเราครับผม น่ากินครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานนะครับผม ครับ ลองซีกกินดูครับผม โอ้โห นี่ครับ หอมพริกไทยครับ หนูนุ่มดีครับ